Work มากเลยอะ สวัสดีค่ะจารินสวัสดีค่ะ งดถามงดถามคนอื่นในห้องหนูก่อนนะตอนนี้เนี่ยเอาพี่ชาลีก่อน หนูสงสารแกอะ ไม่รู้ใจช้ำขนาดไหนแล้วมั้งนะ แบกเลเบลอยู่พอคุณ ใครอะ สวัสดีค่ะ หนูกำลังจะออกไปหาอันเสื้อค่ะ เออทีหลังอย่านัดกันเวลานี้แล้วจริงๆเหนื่อย เป็นคนที่แบบ ไม่ชอบทำอะไรตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆมันเป็นอากาศร้อนน่ะ จะไม่ค่อย พลังจะไม่ค่อยออกมาชอบทำอะไรตอนดึกๆสมองนี่โล่งเลยอะตอนดึกๆสวัสดีค่ะ หนูอาจจะมองจอบ้างไม่ได้มองจอบ้างนะคะเพราะตอนนี้กำลังแต่งหน้าอยู่ค่ะ จาหลินอยู่ตรงไหนเออหนูหนูยังไม่รู้ว่าหนูอยู่ตรงไหนพี่พี่หาให้หนูหน่อย แต่หนูหนูเป็นแรคคูนแต่หนูไม่รู้ว่าหนูเลื่อนไปอยู่ไหน ฉันสั่นไปถึงหัวใจ ไว้วัน ขี้เกียจขับรถด้วยตอนนี้ขวาใต้หลังคาอ๋อนี่นี่นี่เห็นแล้ว พี่พี่ไม่ทำงานกันเหรอคะ หรือว่าบางคนทำหรือว่าบางคนอยู่ที่ทำงานแล้วหรือว่าบางคนเป็นเป็นเจ้าสัว บอกว่าพี่ไม่ทำพี่ใช้เงินพี่นั่งใช้เงินใช่ไหมคะในนี้ต้องมีแน่เลย ในนี้ต้องมีแบบว่า โดดงานตายแล้ว มันก็จะสิ้นปงสิ้นปีแล้วเขาก็จะให้โบนงโบนัสก็ทำตัวกันดีๆ ทำงานวันนี้รวยอ๋อรวยแล้วก็เลยก็เลยไม่ทำงานก็เลยต้องแบบ ออกมาใช้เงินใช่ไหมเออนี้ได้นี้ได้นั่งส่งทำครับแต่มาแอบฟังจาหลินนอนใช้เงินครับโอ้เลิศเนาะ เลิศชีวิตถ้าเอา เอาความจริงมาพูด มันก็มีนะมันก็มีจริงๆนะบางคนที่แบบทำงานแล้วก็เล่นไปด้วยอะไรเงี้ย หนูเหนื่อยอ่ะหนูเหนื่อยเวลาที่ทำอะไร สติสตังค์ไม่ค่อย สั่งงานลูกน้องแล้วครับเล่นได้ แต่ละคนเป็นเศรษฐีดูไบมากเลยเนาะ โอ้โห ด้อมนี้เขารวยกันจริงๆนะเนี่ยพูดไปพูดไป เป็นเศรษฐีดูไบกันนะเนี่ยว่าไปว่าไป
โม่เลี้ยงตกตะลึงเป็นอย่างมาก
เออหนูหนู
องค์ชายมูเฮอเองก็ต่างก็ตกตะลึงด้วยเหมือนกัน เรื่องพวกนี้ที่มันเกิดขึ้นมันอยู่เหนือความคาดหวังของพวกเขาทั้งสองคนไปมากแล้ว
ถ้าตอนนี้หนูไปยุทธหลักอะ
ระหว่างพวกเขา
พี่เชื่อไหมว่าหนูโดนล้อมแน่นอน
ระหว่างกลางยังมีกองทหารยืนหยัดอยู่
แต่ดีแล้วที่หนูอยู่ยุทธนี้
ศาลากินจิงซันยังคงสร้างสูงสง่า ไว้ในขณะนี้ได้สกัดเอาไว้
อย่าสวยเกินคุณแม่นะ โอ้โห คุณอันซื่อ อันซื่อต่อให้หนูแต่งหน้า
ก็จับจับเลยสัก
โบ๊ะ โบ๊ะหน้าก็สู้นางไม่ได้ค่ะ
บอกไปแล้วไม่ใช่หรือครับ
อันซื่อไม่ใช่สวยธรรมดานะพี่พี่
ในเขตเมืองไทยจุดนี้นะ
สวยมาก
ไม่
อืม โอ้สู้นางไม่ได้เวลาหนู เวลาหนูถ่ายรูปกับนางหนูยังแบบเขินๆเลย หน้าเขามันฟ้าประทานไป เคยมี feel ป่ะเวลาถ่ายรูปกับคนสวยอะแล้วเราเขินอะเขินหน้าตัวเอง แปดสิบเองก็ดีนะกำลังดีจะไปเรียกมาทำไมทั้งหมู่บ้านกองทัพล่ะ นู่นจะจะเรียกกองทัพหลวงพวกพี่กองทัพหลักพวกพี่ก็ตอนเมื่อเนี่ยพี่ชาลีมีดราม่าน่ะเรียกออกมาถูกไหมตอนนี้ไม่ต้องเรียก จาหลิงลองนั่งเจสยัง ปกติหนูก็เล่นนะแต่แต่ของพี่ชาลียังไม่ได้ลองนั่ง เวลาบางทีเราไปเราคุยงานคุยอะไรกันเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมไงอยู่ข้างหน้าหนูต้องหนูต้องหนูต้องเอากางเกงช้างไปละหนูต้องหนูต้องเอากางเกงช้างไปเพื่อที่จะไปเล่น พี่ทีทีสวัสดีค่ะพี่พี่ทุกคนสวัสดีค่ะพี่ขอบคุณค่ะหนูต้องเตรียมกางจริงหนูต้องเตรียมกางเกงช้างไปเล่นด้วยแล้วเนี่ยไม่งั้นมาหาซื้อกางเกงช้างก่อนอืม <coughs> ตอนนี้มันหนาวนะคะเออจริงพี่พี่ไม่สังเกตเหรอคะช่วงสองสามวันนี้อากาศกรุงเทพหนาวนะเย็นเย็นอ่ะไม่ใช่หนาวอากาศเย็นเย็นอ่ะยิ่งถ้าตอนนี้ไปเมืองนอกคือฉ่ำเลยอ่ะหนูก็อยากบินไปไต้หวันอีกแหละใครอ่ะใครทักมาแป๊บนึงคุณจาลินคนสวยหนูไม่สวยหนูไม่สวยหนูเป็นคนเท่ครับหนูไม่ใช่คนสวยหนูเป็นคนเท่เหนืออากาศเย็นสบายเออหนูก็อยากหนูก็อยากไปนะภาคเหนือพี่อย่าพูดดิจริงๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะหนูหนูชอบทำอะไรแปลกๆอย่างนี้นะหนูจองไฟล์บินไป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 ภาคเหนือใช่ปะหนูหนูไปตอนเช้าหนูกลับตอนเย็นอ่ะเพราะว่าไปเหนือมันก็สี่สิบห้านาทีมันก็ไม่ได้นานใช่ไหมพอลงมาพอลงจากสนามบินปุ๊บหนูก็นั่งรถรถแดงนั่นน่ะหนูนั่งไปกาดสวนแก้วอ่ะแล้วหนูก็นั่งเล่นอยู่ตรงนั้นของหนูแล้วนั่งกินอาหารเหนืออะไรอย่างเงี้ยกินนี่แล้วหนูก็กลับ ภาคภาคเหนือเป็นประเทศเป็นเป็นประเทศพะนะ เป็นภาคที่หนูชอบชอบไปที่สุด อาหารกินง่ายแล้วก็อากาศเย็น ไม่มีเรื่องเล่าก็จะล้อมกันอยู่ เผื่อจารินมันจะหลุดออกมาสักสามสี่เรื่องใช่ไหม <coughs> หน้าหนูใหญ่มาก สวัสดีค่ะ ให้ฉันรอนานๆแต่เธอไม่เคยจะมองอะ สวัสดีค่ะ ไม่มีมายุนี้ก็ยังมีคนมาติดตามเนี่ยบ้านต้นไม้ ใช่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 เชียงเชียงดาวใช่ไหม ยุดเยอะแท้ตามไม่ทันแล้ว ต่อให้ต่อให้หนูจะเอายุทธไหนมาพี่ๆก็ล้อมค่ะ หนูมีสิทธิ์เลือกแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เสียงมันหลบไม่ได้อะกำลังล้อม อืม เสียงมันหลบไม่ได้ก็เรื่องจริง ถ้าหนูปิด ถ้าหนูมีอยู่วิธีเดียวที่พี่ๆจะจับจะจับหนูไม่ได้ก็ตอนที่ หนูหนูไปยุทธหนึ่งใช่ไหมแล้วหนูไม่คุยอ่ะหนูไม่พูดไม่คุยอ่ะอันนั้นอ่ะพี่ๆจะไม่รู้ว่าหนูเป็นใคร ร้อยคนละเออ แค่นี้พอจะไปล้อมอะไรเยอะแยะ ปล่อยให้หนูได้มีพื้นที่หายใจบ้าง ใช้แอปเปลี่ยนเสียง ใช้แอปเปลี่ยนเสียง เออ เราต้องลองดูสักครั้งหนึ่งใช้แอปเปลี่ยนเสียง แต่เขาจะจำจริต แต่เขาจะจำจริตเราได้ปะล่ะ พี่ๆด้อมนี้อย่าไปท้าทายเชียวนะ น่ะร้อยยี่สิบเก้าแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว มาแล้วนั่นน่ะ กองทัพเขามาแล้วน่ะ หมูก็ไปไปตามคนในหมู่บ้านมาแล้วเนี่ย ยุทธสำรองค่ะ แล้วคุณแม่ไปคูบอลไหมคะ เดี๋ยว คุณแม่อยู่ไทยค่ะ ทีหลังอย่าหานัดกันเวลานี้นะอันซื่อ ตื่นกันไม่ตื่นกันไม่ไหวไม่ไหว แก่แล้ว สังขารมันแบกไม่ไหว แหมทำมาเป็นพูดตอนกลางคืน มาเรานัดกันเวลานี้เถอะ ตอนนี้อันซื่อยังไม่ตื่นเลย นอนกันอีกทีตอนเช้าหานัดกันเวลานี้ เลื่อนผ่านได้ยินเสียงจำได้เลยดีครับ คนสวยสวัสดีค่ะ feel อารมณ์แบบเพื่อนเจอกันแต่เจอกันตอนเช้า สภาพแต่ละคนตื่นไม่ไหว ไอพี่แบ็กมาอีกแล้ว คุณแม่ต้องนอนพักผ่อนต้องหยุด โอ้โห จะพาชาด้าไปหาลุงชาลีอยู่นะ จะไปเอาแพมเพิร์สกับลุงชาลี สวัสดีค่ะ โอ้ยบีขี้เกียจ กึดอยาก เพลงอะไรวะ เปลี่ยน อยากล้อมกันดีนะ จริงค่ะ ตื่นตอนเช้าลำบากพักผ่อนก่อนค่ะ โอ้ไม่ไหวนะ ถ้าเป็นวัยที่แบบ อย่างสามสิบอัพอะอย่าหานัดกันตอนเช้าเลยไม่ไหวจริงๆ ยิ่งพวกหนูเป็นคนนอนเช้าด้วยนอนตีตีห้าหกโมงอย่างเงี้ย ไม่ไหวไม่ไหว ทีหลัง ไม่นัดกันเวลานี้เป็นนัดกันหนึ่งทุ่มสองทุ่มเลยนะ หนูลืมอ่ะ หนูลืมว่า สวัสดีค่ะสวัสดีชาวโลกค่ะ อืมขอบคุณนะคะที่กดใจให้ หนูแต่งหน้าอยู่นะ อาจจะดูจอได้บ้างไม่ดูบ้าง มีนัดกับอันซื่อค่ะ มีนัดกับคุณแม่อันซื่อค่ะ พี่สี่สิบหกนอนตีสองตีสามตื่นเช้าแทบจริง จริงค่ะพี่ ขนาดหนูหนูสามสิบแล้วแม่หนูอะสามหนูสามสิบเอ็ดแล้วนะ แต่บางโอ้โหบางทีร่างกายไม่ได้จริงๆอะ ไม่ได้ไปคูบอลนะ เพราะหนูกำลังหนูจะไปบางแค หนูจะไปบางแค นัดคุณแม่ที่บางแค อยู่ ตรงนี้แต่ไปนัดตรงนู้น แล้วก็พากันนัดกันตอนเช้า แต่ละคนตื่นไม่ไหว ตั้งตอนเราคุณแม่ไลฟ์กับลูกพี่ครับ แม่หนูห้าสิบตื่นตีสี่ทุกวันงงตื่นมาได้ไง ช่องใหม่เหรอคะ ไม่ใช่ช่องใหม่ค่ะ จริงๆเป็นช่องสำรองหนูนี่แหละ แต่หนูขี้เกียจเอายุทธหลักขึ้น เพราะว่าถ้าหนูเอายุทธหลักขึ้นคนจะไปล้อมเยอะ ก็เลยเอายุทธนี้มา สรุปก็ไม่รอด มาเดอะมอลล์เหรอครับ ไม่ได้มาเดอะมอลล์ค่ะ หนูไปบางแค ไปบริษัทค่ะ บริษัทอยู่ที่แถวบางแค ยุทธนี้ไม่รอด เออ ไม่รอดสักยุทธแหละ พี่เอามาสามสี่ยุทธก็ไม่รอด ล้อมพี่หมด ล้อมมาสี่เดือนแล้ว 又受不了，忘记了拥抱，忘记了微笑，忘记我们曾经是那么那么样的好。
กี่ตาอยู่นะคะ ดูจอไม่ได้ พี่ๆแป๊บหนึ่งนะ是谁在苦笑หนูตามพี่ไป คุณแม่อันซื่อมาด้วยเหรอคะ ยิ่งล้อม ยิ่งล้อมเยอะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวกำลังจะออกไปเจอคุณแม่อันซื่อค่ะ แล้วก็พากันนัดเวลานี้ ทั้งที่สองคนตื่นกันไม่ไหว มีการเป็นคนนัดหนูเวลานี้ใช่ปะเป็นคนนัดหนูเวลานี้แล้วหนูก็เลยบอกว่า ชัวร์นะอันซื่อ อืม เวลานี้ตอนนี้หนูทักไปหานางนางยังไม่ตอบหนูเลยค่ะ 得到忘记เจอ้นคือใคร ส่งรูปสวยๆมาฝากหน่อยนะคะ ส่งรูปสวยๆมาฝาก เจ้า อ๋อคุยอัน ไม่ได้เจอไหมคะพวกหนูพวกหนูมาทีไรคุยเรื่องงานไหมอะ จะอันซื่อจะไปหาชาลีเพราะว่าไปปลอบใจ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงดพิมพ์คนอื่นในช่องหนูก่อนเจ๊อ้นอะไรก็ไม่รู้หนูตอนนี้หนูขึ้นไลฟ์มาคุยคุยกับคนอื่นหนูเป็นห่วงพี่ชาลีเอาคนอื่นเนี่ยมันมันมีความสุขแล้วเอาพี่ชาลีก่อน คนอื่นไว้ที่หลังก่อนนี่ตอนนี้เอาพี่ชาลีก่อน ไม่รู้จิตใจเป็นยังไงนอนบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ นอนกับเขาบ้างหรือเปล่าไม่ใช่อดหลับอดนอนไปสี่วันแล้วนี่ คนอื่นเขามีความสุขกันหมดแล้วเขารวยกันหมดแล้ว เอาพี่ชาลีก่อน คนเราบางทีมันต้องอยู่กับความจริงนะฮะ โอ้โหกรีดกรีดตาไปถึงดาวอังคารเลย กรีดตาขนาดนี้ เพื่อนร้องไห้แล้วมั้งเพื่อนไม่กล้าเพื่อนไม่กล้าคุยด้วยแล้ว พี่เจี๊ยบสตองอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะ ไอคนที่ไอคนโค้ชคนอื่นที่รวยแล้วก็พอที่แบบมีความสุขแล้วมี เอฟ ซี แล้วก็พอแล้วคือตอนนี้เราฮิวใจพี่ชาลีก่อนโดนอะไรไม่รู้ต่อเนื่องคนเรามันโดนต่อเนื่องต่อเนื่องจิตใจมันมันบอบช้ำนะพี่ๆสภาวะจิตใจอ่ะมันเป็นซึมเศร้าด้วยนะ ใช่ค่ะไม่มีอะไรจะเอาพี่ชาลีลงได้ค่ะนอกจากลิฟต์ค่ะ
只是最后的沉
还是没有带走了寂寞。我们爱的没有。หนูอ่ะจะเป็นคนพูดตรงๆหน่อยด้วยความที่หนูเป็นผู้ใหญ่ เวลาหนูพูดจาหนูอาจจะชัดเจนสำหรับบางคนที่เป็นเด็กแล้วเข้ามาฟังพี่จาหลินพูด อาจจะมองว่าพี่จาหลินพูดจาแรง พี่จาหลินเป็นคนพูดจาตรงๆชัดเจน เราให้มันจบทีเดียว ไม่ต้องมาม้วนสองม้วนสาม ผ่านมาเยอะแล้วแค่นี้พี่ต้องผ่านไปได้แน่นอนถ้าซึมเศร้าก็อยู่ยาก ไม่เป็นหรอกเราต้องเขาต้องการกำลังใจจากพวกเรานี่แหละ พวกเรานี่แหละเป็นกำลังใจที่เขาให้เขา ให้เขาให้เขา ให้เขามีความสุขอะ เพราะว่า นอกจากแฟนคลับเขาแล้ว สิ่งที่พี่สัมผัสได้เขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรแล้ว วันหนึ่งเขาจะไปจากโลกโซเชียลก็ยังได้เขาปิดสวิตช์อะแค่ตุ๊บเขาไปเลยนะ แต่วันนี้เขาอยู่เพราะอะไร ตอนนี้เขาอยู่เพราะอะไร เพราะพวกเราไง อืม เขาอยู่เพราะพวกเรา เพราะบางทีอ่ะ หนูจะหนูจะไม่ชอบประเภทที่แบบว่าเข้ามาในห้องหนูแล้วแบบพยายามพูดให้มันมี แค่มันมี อะไรอย่างเงี้ย เพราะหนู หนูก็บอกแล้วว่า ถ้าใครไม่ได้ไปสัมผัสพี่ชาลีจะไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไง อย่างพวกหนูไปสัมผัสมาแล้วอะ คนเราอะต่อให้มันจะเฟกใส่กันหรือยังไงอะเซนส์มันก็ต้องดูออกอยู่แล้วถูกปะ แต่อันนี้เป็นเป็นการสัมผัสส่วนตัวของพวกหนูเองที่คุยกันนั่งเล่นกันกินข้าวด้วยกันละลายพฤติกรรมด้วยกัน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องบอกไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมาบอกว่าพวกหนูหูเบาหรืออะไรเลย จะเบาอะไรล่ะคะสามสิบแล้วค่ะ ไม่ใช่เด็กนะนะพวกหนูว่าแก่กันหมดแล้ว สามสิบอัพกันหมดแล้ว อืม
ข้อดีที่พวกเราทุกคน
เมื่อเมื่อวาน
ต้องด้วยชีวิต
ก็จะพูดแบบทำนองว่าช่องใหม่เหรอคะ มันจะมีคอมเมนต์หนึ่งแต่ไม่ได้ไปให้ค่าหรอกแต่แค่พูดแบบ
ในนามขององค์
มา มาหาพี่ชาลีคือมาเกาะแสงเขาเอาแสงที่ดีทำไมจะไม่เกาะล่ะตลก ใครที่พิมพ์แบบนี้เดี๋ยวจะทุบให้นะ แสงที่ดีทำไมจะไม่เกาะล่ะ มาหาพี่ชาลีใช่ค่ะมาหาแสงค่ะแสงดีๆทำไมจะไม่เกาะล่ะ บุคคลดีๆทำไมจะไม่เกาะล่ะตลกเขาเป็นเขาเป็นคนสาธารณะ
ตอนนี้พวกเราต้องหมดแล้ว พวกเราต้อง
อันซินิเต
จะมาสังหารองค์ชายสี่
อันเซ่
ต่อไปนั้นกับศาลาจินถิงตงไม่ใช่หรอ แล้วทำไมครับทำไมหัวหน้าของพวกเราถึงได้ทำ
โอ้ Hi mom
เยี่ยมมากมาก นี่เจ้าคิดว่า
我看见你，你别跑，你别跑，我看到你。
แกจำไว้นะจีเทียน
เมื่อกี้อันซื่อใช่ไหมพี่ๆนางแกล้งหนู เดี๋ยวก่อน
มันได้ถูกจับอยู่ที่
หนูเห็นอยู่
นั้น หากเจ้ากล้าเคลื่อนไหว
อันซื่อ
ก้าวเดียวไอ้เจ้าลูกศิษย์คนนั้นของเจ้าจะถูก
ใช่ค่ะ อยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวก่อน อันซื่อ你别装，你上来。
ไอ้เจ้าพวกขี้แพ้พวกนั้นแม้แต่ในเขตแดนบัลลังก์ทั้งสิบก็ยังไม่อาจที่จะสามารถสร้างอันตราย
เออตีกับคุณแม่ รอยยุดมาอย่างเงี้ยคือยังไม่อาบน้ำแน่นอนดูทรงแล้ว
พูดกันตามตรง
อย่าหานัดกันเวลานี้นะคะ คนสามสิบอัพ เนาะ บ่นไรป้า
เจ้าคือคนที่ทำให้พี่น้อง
จะให้จะให้ด่าใช่ไหม เช้านี้ไม่อยากด่านะ ออกไปนะ ป้าบ้านมึงสิ สวยกว่ามึงอยู่ ถ้าเอาเบ้าหน้า มึงกับกูมาเปรียบเทียบกันนี่คือมึงร้องไห้เลยนะ เพราะว่ามึงไม่สวย อย่ามาพิมพ์อะไรอย่างนี้ออกไป ไม่ชอบก็ออกไป คุณแม่น่ารักที่สุด มิตรภาพที่ชาลีต้องการ เออ ไอคนที่พิมพ์ป้าเนี่ย เบ้าหน้ามาประชันกันนี่คือนั่งร้องไห้เลยนะ เพราะว่าก่อนอื่นคุณก็แพ้ขนตาจาหลินไปแล้วค่ะ คนขนตาขนตากันศาสตร์ของจาหลิน คุณก็แพ้แล้วค่ะ คุณสู้ไม่ได้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นคุณมาเจอ สันอะไรอีกสันโหนกของดิฉันดิคุณก็สู้ไม่ได้แล้ว คุณนั่งร้องไห้แล้วค่ะ มาเจอปากบึนๆของคนดิฉันอีก นี่คือคุณ ขุดหลุมฝังตัวเองเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าเข้ามาพิมพ์ไม่ชอบออกไป 有些人
เออยัง
ฮัลโหลยัง
พอตัวทุกกลายเป็นของ
ฮัลโหล
อยู่ด้านนอก
哎，你说
ไม่ใช่โลกนี้ เป้าหมายเดียวของเขาก็คือการสังหาร
No no，你大概叫你帮我帮我叫大概十点半。
แล้วไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะต้องสละชีวิ ของตัวเองเขาจะต้องทำ
不怕忙一点个灯，我还不好呢娘，我精神拿不出来，太早了，
ขยะ
我拼命啊，现在，嗯。
ประหยัดไร้ค่าทั้งหลาย ข้าจะต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง อีกแล้วสินะ
十点半。
เจ้าแสดงอาการชะล่าใจขนาดนี้
嗯嗯嗯嗯。
ไปหน่อยอย่างนั้นเหรอ หุบปากไปซะไอ้เจ้า
OK OK OK，好嘞好嘞，
โอ้อวดเลี้ยง
那你帮我，啊我，
เอ๊ะ
哦哦，好嘞好嘞，
เขตแดนได้หายไปแล้ว
拜拜。
เมื่อเขตแดนพลังได้หายไปพลังวิญญาณก็ต้อง
อันนี้บ่นของจริงบ่นเสร็จแปลด้วย
ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ต้องพี่แบ็ค
หายใจไม่ออก
พี่แบ็คเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้บล็อกคอมเมนต์นั้นให้หนูยัง
ไปเรียนอิสระ
อายุที่มันเข้ามาปั่นที่มันรับตัวเองไม่ได้นั่นน่ะ 走不到理由忘记
แต่ตอนนี้ทุกคนต่างก็รู้ตัวแล้วว่าการต่อสู้ต่อไปนี้จะไม่ใช่การต่อ
คนที่เขาเรียกคนอื่นว่าป้าแสดงว่า
กำลังจะเกิดขึ้น คงจะไม่
แสดงว่าแม่มีคุณแต่อายุสิบหกสิบเจ็ดแน่เลยถึงเรียกจาหลินป้าเฮ้ยพิมพ์ให้เกียรติกันโอ้ยหนูหนูรู้อยู่แล้วเพราะว่าเวลาที่หนูอยู่บนโซเชียลมันจะมียุทธปั่นเข้ามาอย่างเงี้ย ส่วนมากคนที่เรียกคนอื่นว่าป้า
พวกองครักษ์ทั้งหลาย
เบ้าหน้าคือสันสันจมูกเอ่อจมูกชน อะไรเบ้าหน้าคือเบ้าหน้าคือปลาดุกชนสันเขื่อนแน่นอนเชื่อหนู
ธรรมดาทั่วไป
จะเป็นเบ้าเบ้าหน้าทรงนี้ตลอดเพราะคนสวยๆเขาไม่มาคนสวยๆที่เขาเขาไม่มานั่งว่าคนอื่นอย่างนี้หรอก
นี้ไม่ใช่
จะเป็นทรงอ่าเออใช่นั่นแหละปลาดุกชนสันเขื่อนอ่ะจะเป็นทรงนั้นหนูก็ไม่อยากพูดก็แรงไปอีก
กรรมการทั้ง บนท้องฟ้าก่อนที่พวกมันจะ
คนสวยๆที่ไหนคนที่เขาทัศนคติดีๆไปเรียกคนอื่นอย่างเงี้ยล่ะ เออ
ตอนนี้ก็
นี่นั่งร้องไห้หรือเปล่าไม่รู้ฟังอยู่ข้างนอกนี่นั่งร้องไห้แล้วมั้งเนี่ย
ส่งกระบี่มาให้ข้า
เสียงนี้คนพูดต้อง สวยแน่นอน <laughs> หนูหนูหนูไม่สวยค่ะหนูไม่สวยค่ะ แต่หนูมีพลังแต่แต่หนูมีพลังบวกในตัวค่ะ มันก็เลยส่งส่งออกมา ด่าเสร็จแล้วค่อยบล็อกอ่าจาหลินเป็น เป็นแม
สามร้อยสิบห้า
่พี่เขานะครับเรียกหลานเล็กฮะ จาหลินเป็นพี่แม่เขานะครับ อืม我眼泪不敢掉ช่องใครอีกเนี่ยสวัสดีค่ะจาหลินช่องหนูค่ะ แม่จ๋า อืม ให้เป็นแม่เลยเหรอยังไม่ได้เป็นแม่คนเลยเอายังไม่ได้เป็นแม่คนเลยเอาเอาเอาแฟนให้รอดก่อนตอนนี้ จะเอาจะเอาอะไรไปเป็นแม่คน หนูไม่ได้อยากมีลูกนะ ไม่ใช่ว่าหนูไม่รักเด็กนะ แต่หนูไม่อยากมีลูก หนู หนูอยากอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้แบบมีแฟนได้แต่ไม่อยากมีลูกอะไม่รู้ว่าหนูความคิดหนูมันมันมันอาจจะเป็นสมัยใหม่มั้ง เวลาเขาเรียกว่าป้าก็บอกไปว่า เออ เว้ยชิวๆสบายสบาย พี่พี่แนะนำเลยไม่มีลูกดีที่สุด เออจริง เวลาที่หนูไปนั่งคุยกับคนวัยสี่สิบอะหนูขอพูดตรงนี้นะ หนูจะมองถึงเพราะว่าอีกไม่กี่ปีเราก็ต้องไปอยู่ตรงนู้นเขาจะพูดอย่างนี้กันหมด คนไม่มีลูกไม่ได้แปลว่าผิดนะ คนไม่มีลูกก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งนะ ไม่รู้หนูเลือกชีวิตหนูบ้านปลายชีวิตก็เตรียมเงินอยู่บ้านพักคนชรา หนูวางแผนชีวิตหนูอย่างนี้ มีคนเยอะที่ไม่อยากมีลูกใช่ค่ะ เหมาะวางแผนวางแผนไว้ว่า ถ้าวันหนึ่งที่เราต้องโสดหรือเราต้องอยู่คนเดียวเราเราจะต้องทำงานตอนนี้ให้หนักๆเพื่อที่เราจะต้องมีเงินก้อนหนึ่งไปอยู่บ้านชราบ้านพักคนเราจะไม่เป็นภาระกับลูกหลานหรือใคร ไม่รู้อันนี้ความคิดหนูนะ หนูก็ไม่อยากมีไม่มีเงินเลี้ยง ไปด้วย ลองศึกษาดูค่ะมันจะมีบ้านพักคนชราดีๆอ่ะ มันบ้านพักคนชราที่แบบดีๆอ่ะ เดี๋ยวก่อนตีกับเครื่องสำอางตัวเองก่อนหาไม่เจอ ใช่ขนาดพี่มีแล้วพี่ก็เตรียมไปอยู่บ้านพักคนชราเหมือนกันค่ะอ่าแสดงว่าเป็นความคิดที่ดีนะคะ เราวางแผนชีวิตเราไงคะไม่เป็นภาระกับใครดีมากๆเลยค่ะจัดการชีวิตตัวเองได้ได้ดีระดับหนึ่งเลยสำหรับคนที่คิดอะไรแบบนี้นะหนูชอบนะ เลี้ยงได้กับหลานให้ดีมันต่างกันสูงมากหนูอายุยี่สิบสี่ปหกเรียกลุงท้อแท้มาก อายุยี่สิบสี่เด็กปหกเรียกลุงท้อแท้มาก เอาจริงๆว่าถ้าการที่คนอื่นเขาเรียกเราต่อหน้าอย่างนั้นน่ะ หนึ่งเราดูที่เจตนาเขาดีกว่าว่าเขาอาจจะไม่รู้จริงๆ เพราะเด็กอะเด็กก็คือเด็กอะเนาะ แต่เมื่อกี้อันนั้นคือเขาเรียกว่าประสาท อย่างเมื่อกี้ที่เข้ามาเรียกอย่างนั้นนะเขาเรียกว่าประสาทดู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 ที่เจตนาเขาค่ะ บางทีเด็กมาดีเด็กไม่ได้คิดอะไรหรอกบางทีเด็กเจอหนูอย่างเงี้ยก็เรียกหนูว่า ป้าก็มีอย่างเงี้ยเขาไม่รู้ไงเขาไม่รู้ไงว่าเขาต้องใช้ศัพท์ยังไงเงี้ย ดูที่เจตนาค่ะ ใช้เงินเยอะหรือเปล่าครับบ้างคะเออต้องดูค่ะ ต้องดูว่า เราจะเราจะอยู่ที่ไหน ร้านอัพมีแน่นอนอยู่แล้ว แต่ดูว่าเราจะอยู่ที่ไหน มันมีมันมีหลายราคาค่ะ อืมอายุยี่สิบแปดเด็กเรียกน้อง เออ หาไม่เจออะ หาลิฟต์ตัวเองไม่เจออะตอนเนี้ย ไม่รู้ไปทิ้งไว้ไหน ผม อืม อย่าไป ชีวิตคนเราบางทีอะไม่จำเป็นต้องยอมกับทุกเรื่องนะ ให้มันดูว่าอะไรเหมาะสมอะ